สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ pick a card นะคะ หัวข้อในการทำ pick a card วันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเราค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะหนึ่งมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ วันนี้เป็นคิวของน้องอินโนสึเกะค่ะ ใครชอบน้องเวอร์ชั่นไหนเลือกได้เลยนะคะ มีใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 จะเลือกเอาจากน้องหรือว่าจากใบไพ่ที่ดึงดูดสายตามากที่สุดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ 3 2 1 สำหรับคนที่เลือกใบที่ 1 นะคะไพ่อยากจะบอกให้คุณทราบว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีความสามารถที่จะสร้างสิ่งที่คุณคิดให้เกิดเป็น value หรือว่ามีคุณค่าต่อตัวเองและผู้อื่นได้ค่ะ แต่ว่าไพ่อยากให้คุณระวังในเรื่องความยึดติดในบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเป็นสิ่งที่คอยปิดกั้นที่ทำให้คุณไม่สามารถแสดงศักยภาพของคุณหรือว่าตัวตนที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่2นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใกล้ชิด แล้วก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนในหัวใจ คอยห่วงใยและดูแลคนรอบข้าง เป็นคนที่ทำให้คนที่อยู่ด้วยรู้สึกดีและสบายใจ ให้ระวังการใช้เสน่ห์ที่คุณมีในทางที่ผิด หรือการไม่กล้าตัดสินใจในบางเรื่องราว และปล่อยมันทิ้งไว้ให้มันคลุมเครือค่ะ เพราะมันจะนำปัญหามาสู่คุณได้ในภายหลังค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่3นะคะ ไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อตรง แล้วก็เป็นคนที่แบบยึดมั่นในกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดขึ้นมา มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ และก็ไม่กลัวที่จะต้องเจอกับเรื่องราวหรือปัญหาที่เข้ามา แต่ไพ่อยากจะเตือนให้คุณนะคะ ระวังเรื่องความยึดมั่นกับกรอบที่สังคมวางไว้อะที่มันมากจนเกินไปค่ะ มันจะทำให้ตัวคุณนะคะติดกับความคิดของตัวเองที่คิดว่าความคิดของเราถูกต้องเสมอ และมันจะนำมาซึ่งความไม่เข้าใจกับคนรอบข้างได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ